เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้รายการ Modern Source TV นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา Minecraft เด้งหรือหลุดนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปติดตั้งตัวเกม Minecraft กันก่อนนะครับผม เพื่อให้แน่ใจว่าลบลงใหม่ยังไงก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นเฉพาะพวก Minecraft เวอร์ชันใหม่ๆตั้งแต่ 1.7 ขึ้นไปนะครับผม ก็จะพบปัญหานี้กันนะครับผมติดตั้งเป็นแบบฟอนต์นะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคใกล้เสร็จแล้วครับ ขออภัยที่โหลดช้าด้วยนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ อย่างน้อยก็คือติดตั้งธรรมดาแหละนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้าเราหน้าเดสก์ท็อปเรานะครับ นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเข้าให้ดูกันเลยนะครับ ว่าจะเด้งหรือเปล่านะครับ โอเค กดโอเคไป ตรงนี้ก็ให้ใส่ชื่อตัวละครไปนะครับงั้นเดี๋ยวเอา player ที่มาเลือกมาให้เลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ลองกด play ครับ ดูนะครับผม เห็นนะครับ คือตัวเกมจะเด้งหลุดไปเลย ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับผม อย่างนี้เป็นต้นครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรเหรอครับ มันง่ายเลยครับ สาเหตุเป็นเพราะ Java ครับผม ถามว่าแก้ปัญหานี้ยังไง ง่ายมากนะครับผม ก่อนอื่นให้เข้าไปที่ปุ่ม Start ของคุณนะครับผม แล้วเข้าไปที่ Control Panel นะครับ แล้วเข้าไปที่โปรแกรม and อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เข้าไปนะครับ แล้วให้ search ตรงนี้นะครับผม มุมขวาบนนะครับผม ให้พิมพ์ไปว่า Java นะครับผมตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะครับ Java นี่ครับสังเกตนะครับผมว่า Java ของคุณนะครับผม จะเป็นอัปเดต40 นะครับ หรือเป็น เวอร์ชันที่เก่ากว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ ปัญหาเกิดขึ้น Java นี้ก็คือเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผม ถามว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะ ให้คลิกขวาที่อันนี้นะครับผมแล้วกดว่า uninstall นะครับ แล้วกด yes รอสักครู่นะครับผม ให้มันทำการลบ Java นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำการลบออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถามว่าทำยังไงต่อล่ะ ก็ง่ายๆครับ ก่อนอื่นให้คุณทำการ เข้าเว็บนี้นะครับผม เว็บนี้นะครับผม เป็นเว็บโหลดนะครับผม Java ที่ผมใช้เมื่อกี้ไอ้ที่เข้าไม่ได้คือ Java เวอร์ชันธรรมดาเลยนะครับผม นั่นนะครับ Java นี่เลยนะครับผม นี่คือ Java เวอร์ชันเมื่อกี้นะครับผม ที่ทำให้เราเข้า Minecraft ไม่ได้ นะครับผม แล้วนี่คืออะไรล่ะ นี่คือ Java เวอร์ชัน8 อัปเดต 11 นะครับผม ส่วนอันที่แล้วที่ผมให้ดูใน Control Panel เมื่อกี้นะครับผม มันเป็นJava 8 อัปเดต 40 นะครับ ส่วนอันนี้เป็นอัปเดต 11 นะครับผม ก็ให้ทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับผม พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะฮะ ด้านขวาสุดนะครับผม ตรงนี้ ตัวนี้นะ อันนี้คือตัวเมื่อกี้นะครับผม ตัวที่ทำให้เราเข้า Minecraft ไม่ได้ นี่ อันนี้ครับ ก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ กด install ไปนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็รอสักครู่นะครับผม ไม่นานนะครับ ผมไม่นาน เป็น Java เวอร์ชันเก่านะครับผม รอไปเลยนะครับผม บางเครื่องอาจจะแป๊บเดียวนะครับผม อาจจะ2วิเลย ไม่ก็วิเดียวเลยนะครับผม แต่ของผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับผม ผมไปดูในคลิปเขามาคนนึงนะฮะ รอไปครับ เราไปนะครับ นี่ไง โอเค ใกล้เสร็จแล้วครับ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับผม เราไปดูเช็คใน Control Panel นะครับ เข้าไป อ่ะ เหมือนอยู่ตรงนี้ นะครับผมก็เข้าโปรแกรมเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ search เหมือนเดิมครับ Java สังเกตว่าตรงนี้จะเป็น Java 8 อัปเดต 11 นะครับผม อ่ะ ที่เราลองมาเข้าตัวเกมมันดูนะฮะ กดโอเคเหมือนเดิมนะฮะ ใส่ชื่อ player ที่ตั้งมาให้อยู่แล้วนะครับผม กด play นะครับผม คอยดูครับ ตอนนี้นะครับผมว่าตัวเกมจะเด้งไหมนะฮะ ดูนะครับ นี่นะครับผม ตัวเกมเด้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเล่น Single Player Creative Mode กันดูครับผมนี่ครับ เล่นได้ตามปกตินะฮะ ปรับ Setting แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่เรียบร้อยนะ เล่นได้ตามปกตินะครับผม นี่แป๊บทางโลกนะครับ ขอสักครู่นะครับผม รู้สึกว่าบรรยากาศจะร้อนนะ ตอนนี้ก็ใกล้สงกรานต์กันแล้วนะครับผม เทศกาลสงกรานต์นะครับ นี่ก็วันที่ 10 เมษายนนะครับผม 2558 นะครับ มาถึงนี่ก็แบบไม่โหลด โอเค นะครับผม ก็ได้แล้วนะฮะ นี่ ที่แหลกเพราะว่าอัดคลิปไปด้วยนะครับผม โอเค หายแหลกแล้วนะฮะ เล่นได้ปกตินะครับผม ทำมันไม่ได้ปกติเลยนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ